อันนี้มีอะไรบ้างอะลูก
10 บาทครับ
อันนี้มีอะไรดึงลองยกให้ดูดูเนี่ยลองยกให้ลองเปิดให้ดูข้างในลูก
บอกคุณเลยบอกคุณบอกอาจารย์เนี่ย
เอออันนี้ไม้เท่าไหร่นี่ เมื่อกี้ครูสั่ง
ไม้ละ10 บาท
เมื่อกี้ครูไม้ละจักบาทนะ
อันนี้5 บาทครับ
ไม้5 บาท อันนี้ไม้เท่าไหร่นะ5 บาทเนาะ
5 บาท
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรลูก
หมูนมสดครับ
หมูนมสดโอ้เก่งอย่างอันนี้เขาเรียกหมูอะไรลูก
หมูธรรมดาครับ
หมูธรรมดา
หมูปิ้งธรรมดาครับ
อันนี้อะไรลูก
หมูแดดเดียวทอด 10 บาทครับ
หมูแดดเดียวไม้ละ10อันนี้ไม้จักบาท
5 บาท
5 บาท อันนี้อะไรลูก
5 บาทครับ
5 บาท อันนี้อะไรลูก
ตลาดซับ
ปลาร้าสับ
ปลาร้าซับ ยกให้ของ
ยกดูดีๆอาจารย์จะเลือกเปิด
ครูดูลูกยกให้ดูโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อาจารย์ใส่ทำงาน
โชว์ข้างในหน่อยโชว์ข้างใน
ข้างใน
เอาข้างในโชว์หน่อยลูก นี่จักบาทเนี่ยเอา
30 บาทครับ
จักไม้
หกไม้ครับ
6 ไม้อันนี้ข้าวเหนียวแล้วลูกข้าวเหนียว ถุงจักบาท
5 บาทครับ
5 บาทรวมเป็นจักบาททั้งหมด
40 บาทครับ
โอ้อยู่ปไหนน่ะนาย
ป.3ครับ
ป.3โรงเรียนไหนเนาะ
จุยหัวครับ
จือหัว อยู่ป.3เนี่ยจือหัวเนาะบ้านอยู่ไหนลูก
บ้านใหม่หนองบัวครับ
โอ้ยออกตื่นมาจากเช้าเนี่ยวันนี้
ตี 5ครับ
ตี 5มาช่วยแม่เนี่ย
ครับ
โอ้เก่งจังเลยถูกไหมลูกนี่40 บาท
ขอบคุณครับลูก
ครับขอบครับ
พ่อค้าน้อยชื่ออะไร
เต
ชื่ออะไร
ครับ
ชื่อเต
เตชิดกระบอก
ชื่อ เตชิ
เตชิด
เ
เออ
ครับ
เตชิ
ตชิดครับ
เตชิด โอเคครับเก่งจังเลยพ่อค้าน้อยจากบ้านใหม่น้องบัว ได้เข้าไหมกับบ้านแม่พ่อได้ทำนาไหมลูก
ไม่เลยครับ
ไม่ได้ทำเนาะ
ไม่ทำค่ะ
ครับโอเคครับ นี่มาดู
ครับจากแหล่งครับจ้าได้
ข้าวเหนียวหมูปิ้งนมสดนะครับ
ครับจ้า
เตชิเตชิดเนาะ
เตชิด
เตชิดเตชิด มาช่วยแม่ขายหมูปิ้ง